สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในเสาร์ของมื้อวันที่ 28 เดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้โค้งสุดท้ายของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่คะ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยจีค่ะปู่
แน่นของรัฐบาลไทยก็ตัวเก่าตัวเดิมบ่ได้เปลี่ยนแปลงเด้อ
ค่ะ
บ่ได้เปลี่ยนแปลงที่เด้อมี8วิ่ง8ร่องเก้า
ค่ะ
ครับ8 9คือเก่า
89สวัสดีค่ะปู่
8 9กับตัวกัน เก้า
99ค่ะ
แล้วนี่ก็เลขที่ ตัวเดียว หางเดียว
ค่ะ ค่ะ
62
62ค่ะ
แม่น แล้วก็เลข3ตัวก็หางเดียวก็มี6
อันไหนนะครับปู่
716
716ค่ะ
แม่น3ตัวตัวเดียว
ค่ะ มันเป็นตัวเก่าที่ปู่ให้ไปแล้วโค้งแรกมันบ่ครับปู่มื้อนี้มาสรุปให้โค้งสุดท้ายซื่อๆแม่นบ่คะนี่ปู่คะ
แม่น
อ๋อ
เปลี่ยนแปลงเลขว่าได้เปลี่ยนแปลง
ค่ะปู่
แต่ว่า ปู่ฝันเด้อ
โอ้ปู่ฝันว่าจั่งใดคะปู่คะ
ปู่ว่าไป จับเจ้าฮู้
อิหยังเก่าคะปู่
ที่มีอัน ไปกับโยมก็ยังไปทงไปทานนี่แม่
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไปทงไปทาไปกับโยมโยมผู้หญิงผู้ชายผู้หนึ่งไปอัน
ค่ะ
เอาไป หาปูหายังนี่แหละ
ค่ะ
เอาคนปูก็เลยเอาคนแล้วก็ ไปเบิ่งน่ะมือเจ้ากันน่ะมันมีบ่แต่เด้
ค่ะ
ก้มลงไปก็ จก ได้ปูมา2ตัวความงามนี่แหละ
ค่ะ
บัดนี้ก็ได้มาแล้วเอากลับเถอะว่าท่านว่า ชวนเขาได้กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเถอะว่า
ค่ะ
ฝนที่ตกที่นา
ค่ะ
เรื่องวันน่ะเลยกลับมาหูเมียพอดี
ค่ะ อืม
ไอ้เอฟซีตีเบิ่งเอาปูนี่เป็นหยังเมื่อเป็นหยัง
ค่ะ
ปู2ตัว เบิ่งเอาฝันจังซี่ล่ะให้ที่ตีซอยแน่ฮะ ผู้ตีบ่แน่จังได๋ก็ พิจารณาเบิ่งซอยกันทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
แล้วก็ พิมพ์มาให้เบิ่งนำแน่ที่ว่าจังได FC ผู้ฟังผู้เบิ่ง ติดตามผู้อยู่ก็ พิมพ์มาเบิ่งให้ได้เบิ่ง นำแน่ที่ว่าจังได เนาะ
ค่ะ
จะผู้ตียังไงล่ะ ตอนเป็นหูมันก็เป็นศูนย์เนาะเขาเรียกตามตัวเนาะ
จ้า
ปูก็ติเป็นหยังสองตัวก็ติปูปอปอมันก็ติเป็นแปด
ค่ะ
สองก็ติเป็นสองตินะ
ค่ะ
ตีไงนะ
ค่ะ
ไอ้ที่ตี ได้หลายกว่านี้ก็ ต้องตีเบิ่ง
ค่ะ
ให้ ผู้ได้เบิ่งนำแน่ ก็ฝันบ่หลายฝันน้อยๆ
แต่ว่าถ้าปู่สิตีปู่ก็สิตีว่าอันตัวไหนล่ะครับปู่
แล้วก็ตี ก็ตีว่าอันตีเลขสามตัวเนาะ
ค่ะ
มันก็เป็นศูนย์ ปูก็แปด จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันเป็นสองตัวก็สิเป็น28จังซี่นะ
สิปู่ว่าตีว่าเป็น ถ้าเป็นสามตัวนี้ก็สิเป็น028บ่ครับปู่หรือว่าจังไดคะ
082
082ค่ะ
แม่นตีแบบนี้ตีไงจังซี่
อืมค่ะค่ะปู่
ที่ตีจังได มาจังไดลองตีเบิ่งให้ผู้ได้เห็นนำแน่ก็ ตีมาเบิ่ง
ค่ะ
บ่มีโชคมีลาภ ถ้าเป็นโชคเป็นลาภนำกัน
ค่ะ
จังซี่นะ
ค่ะ มันมือบ่เอาใส่ติค่ะปู่ <laughs> มือหานิ้วบ่เอาใส่ติค่ะ
ก็แล้วแต่ตีแล้วแต่มักผู้มัก
โอ้แต่ว่าปู่ตีให้082ตัวเดียวนี่เนาะครับเนาะ
แม่น
ค่ะ
FC นี่ตีเป็นตัวไหนเป็นมือเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดก็ตีเอาไป
อืมค่ะปู่
อันนี้ตีปูตีหลายตัว มันก็ตีเป็นหลายตัวจังซี่นะให้ตีพิจารณาเอา
เออ จ้าปู่
แต่ปูไปตีไปแบบนี้
ค่ะ
ให้ตีตีมาเบิ่งให้ปูได้เบิ่งให้เห็นนำแน่
ค่ะ
ปูติดตามปูอยู่ ผู้เห็นผู้นั่นเบิ่งอยู่กับพอได้ ฮู้ได้เห็นถ้าผู้ตีบ่แน่ถ้าผู้ตีจังได ก็ตีชมมาเบิ่งแน่
ค่ะ จ้าปู่
เด็กอะ มาตัวเก่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงเด้อพี่เด้อเด็กตัวเก่า บ่ไปไสมาไสตั้งแต่โค้งแรกถึง
ค่ะ
โค้งสุดท้ายก็เป็นตัวเก่าคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่า มาย้ำให้ได้ยินได้ฟังรอบที่สองหาหลงหาลืมเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ปูก็บ่หลาย มีส่ำนี้
จ้า เอาขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่คะ
จ้า
ค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุนะคะ
จ้าเจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจาก ปู่ร่มโพธิ์ค่ะพี่น้องคะสำหรับโค้งสุดท้าย รัฐบาลไทยพี่น้องคะชุดคำนวณของปู่นี่บ่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะพี่น้อง คลิปนี้ คำนวณคลิปนี้กับคลิปแรกเนี่ยตัวเดียวกันแต่ว่าวันนี้ปู่เรามีแนวทางความฝันมาเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้องคะวันนี้แอดก็เลยนำมาสรุปให้พี่น้องได้ฟังในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ปู่เราวิ่ง8กับ9ค่ะพี่น้องคะวิ่ง8กับ9นะคะเน้นไปที่8นะคะพี่น้องคะเน้น8นะคะจับคู่ค่ะมี8 9 8 9 9 9 6 2 7 1 6นะคะพี่น้องคะ8 9 9 9 6 2 7 1 6แล้วก็มื้อนี้ปู่เรามีความฝันมาเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้องคะเลขความฝันนี่082เด้อพี่น้องเด้อ082นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะส่วนแนวทางความฝันเนี่ยพอพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใด คอมเมนต์เข้ามานะคะปู่เราก็อยากเห็นคือกันอยากรู้คือกันว่าพี่น้องสิ แปลว่าจังไดสำหรับความฝันของปู่นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง เจ้านี้นะคะแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะอย่าลืมนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูล ในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้นะคะโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์มื้อนี้ทั้งหมดทั้งมวลมีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะแอดกสิได้ขอตัวลาไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขอนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ